นี่นะคะ อันนี้เป็นฟิโลเดลดอนค่ะ ฝั่งนี้จะไม่โดนหนอนกินใบนะคะ ใบสวยใบงามเชียวค่ะ สวยทุกใบค่ะ โอ้โห ฟิโลทองแล้วก็ฟิโลเขียวนะคะ อยู่ด้วยกัน สวยงาม
Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.
อโกนิมาค่ะ สะเก็ดทองนะคะ โอ้โห มีเพื่อนบ้านมาบุกรุกด้วย <laughs> แหว่ง แหว่งซ้าย แหว่งขวา เพื่อนบ้านมาบุกรุกนะคะ เขาออกมาตอนกลางคืนค่ะ มีเพื่อนแล้วก็พี่ๆบอกว่ากลางวันเนี่ยเขาจะอยู่ที่ดินค่ะ เขาจะอยู่ที่พื้นดินแบบนี้นะคะ แบบนี้ พอตอนกลางคืนเขาก็จะออกมาค่ะ แล้วก็จะมากัดใบของเรา อโกนิมาของเราแหว่งแบบนี้เลย หนอนกินใบนะคะ พวกนี้ต้องมาดูตอนกลางคืนค่ะ จะเห็นตัวของเขา ตัวเขาจะเป็นขนสีดำๆ ซึ่งครูสงก็กำจัดไปแล้วหลายครั้งนะคะ เมื่อเช้าก็เห็นตัวหนึ่งก็กำจัดไปแล้ว เราเห็นเราก็สามารถจัดการได้เลยนะคะ หนอนกินใบพวกนี้ หนอนพวกนี้ชอบกินใบนะคะ แล้วก็อย่าระวังอย่าให้เขาวางไข่ได้ ถ้าเขาวางไข่ได้เนี่ยเขาก็จะขยายพันธุ์แล้วก็มีตัวเล็กตัวน้อย มากัดกินต้นไม้ของเรา ใบแหว่งใบกุดใบขาดแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ นี่พลูด่างทองของครูสงก็ใบแหว่งไปทั้งกระถางเลยตอนนี้ นี่แหว่งหมดเลยนะคะ รูโบ โอ้โห โบทั้งกระถาง นี่นะคะ โบไปหมดเลย โอ้โห ตรงนี้ <laughs> โบใหญ่เลย ยังกระหลุมระเบิดเลยค่ะ โอ้โห ฝั่งนี้แหว่งเป็นแถบๆ นี่ยอดอ่อนไม่เหลือค่ะ พวกนี้ต้องกำจัดนะคะ อย่าให้เขาวางไข่ได้ เห็นตัวแล้วกำจัดเลย แล้วก็ถ้าจะให้ดีนะคะ มาดูเขาตอนพลบค่ำหรือตอนกลางคืน ไม่ต้องเอาดึกมาก แค่มืดลงเขาก็จะออกมาหากินแล้วค่ะเพื่อนๆ นี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ แล้วพบกันในคลิปต่อไปค่ะเพื่อนๆ สวัสดีทุกท่านทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ